สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กลับมาพบกับทิดจักรคนหนองบัวแล้วครับ เจ้าเก่าที่เก่าทีมงานตะกร้อซิ่ง ขออนุญาตย้าย
ท้าไปก่อนท้าไปก่อน ใช่
กล้องหน่อย ต้องอย่างงี้นะ เพื่อความ balance ของช่องไว้ตัวอะไรเดินผ่านข้างหลังวะ อีเหมียวเหรอ อีเหมียวเดินผ่านข้างหลัง
ไหนอะ
โอ้ยนี่อ่ะตายหมดกัน
อ้าว
ช่องกู โอเคนะครับวันนี้ ทีม ทิดจักรคนหนองบัวพบกับอ่างหิน สนามวันนี้ก็ค่อนข้างลื่นนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไปไม่ได้
เนื่องจาก ช่วงนี้เป็น ซี เกมเอ้ยไม่ใช่ดิเอเชียนเกมนะครับเราก็เอากันหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเสิร์ฟก่อนนะครับ วอร์มก่อนขอวอร์มก่อน เฮ้ย โอ้ เอ้ยวอร์มก่อนวอร์มก่อนโอเค เอายัง เอาละเต็งเสิร์ฟมาครับตั้งไว้เสิร์ฟเข้ามาเต็งตามมาเงาะจะเงาะตั้งมา ยังไม่เข้าฝัก อ่างหินตั้งขึ้นมา โอ๊ตจะโอ๊ตซันแบ็กไปตรงนี้เรียบร้อย เอาละครับฝั่งทิดจักรจะเสิร์ฟครับเปิดปามเข้าไปครับสำรวยตั้งขึ้นมา ล้นครับปับ โดนทำโทษซะอยากล้นดีนักอยากล้นดีนัก ครับเสิร์ฟลูกสุดท้ายเต็งเสิร์ฟข้ามไปสำรวยตั้งขึ้นมาแบงค์ตั้งให้เจ้าโอ๊ตจะโอ๊ตซัด จริงๆลูกนี้เป็นลูก basic เลยนะครับ แต่เต้งรับไม่ได้อ่ะครับสำรวยจะเป็นฝั่งเสิร์ฟเสิร์ฟข้ามมา โอ้โห ออกนะลูกนี้ออก